สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ Bean Machine กันนะครับ เป็นแอปที่ให้ผลตอบแทนสูงถึง สองพันเก้าร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งจะให้ผลตอบแทนของเราต่อวันอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว Bean Machine นี้นะครับ จะมีระบบ Dynamic ที่ได้รับการปรับตามปริมาณนักขุดและพฤติกรรมของนักลงทุนนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าจะได้กำไรและให้ตัวแอปนั้นอยู่ได้อย่างยาวนานนะครับ เป็นระบบที่สร้างขึ้นมาเพื่อกันวาฬหรือว่ากันคนที่เขาจะถอนทุกวันนะครับ โดยตัวระบบเนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้นมาของระบบ Compound นะครับ ก็คือระบบทบต้นนั่นเอง ตัว Bean Machine เนี่ยนะครับ เปิดมาประมาณ สิบ สิบสี่ วันแล้วนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวา พูตอนนั้นร้อยกว่าเองนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก BNB แล้วนะครับ ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ เยอะในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนตัว ตัวแอปนะครับ จะเป็นการลงทุนผ่าน ผ่านเงิน BNB นะครับ เราต้องฝากเงิน BNB เข้าไปนะครับ ตัวเงินต้นของเรานั้นจะถูกล็อกไว้นะครับ ถอนไม่ได้ ถอนได้แค่เปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะได้ออกมานะครับ ภาษีก็ สี่เปอร์เซ็นต์ นะ ภาษีถอน ถอนเข้าออก สี่เปอร์เซ็นต์ มีระบบเลฟด้วยนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ตัวทีมผู้พัฒนานะครับ คนนี้มีข้อมูลของเขาอยู่นะ ต้องไปดูใน เอ่อ Twiter นะครับ Roadmap มาถึงระยะที่ สาม แล้วนะครับ การลงทุนเดี๋ยวผมจะไปบอกนะครับว่าลงทุนยังไง อันนี้เป็น เอ่อ รูปแบบแอปของเขานะครับ Mining Mining นี้คือแรงขุดของ ของเรานะครับที่เราได้มา ส่วนอันนี้จะเป็น Mining Speed ก็คือต่อวันได้ขุดได้เท่าไหร่ อันนี้คือรางวัลของเรา ตัวนี้คือที่เราจะซื้อตัวขุดนะครับ อันนี้คือการทบต้น อันนี้คือการเคลม <coughs> ซึ่งผมจะบอกนะครับว่า แปดเปอร์เซ็นต์ มันไม่ใช่ว่าเราลง เราลงไป ไม่ใช่ว่าเราลงไป หนึ่งพัน หนึ่งพัน บาท แปดเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพัน ก็คือ คูณ ศูนย์จุดศูนย์แปด แปดสิบ บาท เราจะไม่ได้ แปดสิบ บาท อย่างนี้ทุกวันนะครับ เนื่องจาก ไอ้ตัว ไอ้ตัว เอ่อ แอปนี้นะครับ เขาทำระบบขึ้นมาเพื่อให้คนนั้นนำเงินส่วนหนึ่งไปทบต้น และนำเงินอีกส่วนหนึ่งมา มาเคลมนะครับ เขาจะเอาตัวตั้งก็คือ T ที วี แอล ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่นะครับ หนึ่ง BNB เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเอ็ด นี้ อันนี้คือมันจะผันผวนอยู่ตลอดเวลานะครับ ยิ่งมีคน ยิ่งมีคนซื้อ หรือมีคนเติม เติมพูมากเท่าไหร่ ไอ้ตัวนี้จะลดลงนะครับ แต่ถ้าตัว ตัว ไมเนอร์ นี้นะครับ คน คนไม่ ไม่ทบต้นไม่ซื้อ มีแต่เคลมขายอย่างเดียว ไอ้ตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นแล้วมันส่งผลยังไงครับ ถ้ามันเพิ่มขึ้นเยอะ เราก็ต้องเอา แปดเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะ มาหารกับตัวนี้ เอา เอาแรงขุดตั้งหารกับ หารกับตัวนี้นะครับ แล้วก็ถึงเอาไปคูณ ศูนย์จุดศูนย์แปด อันนั้นถึงจะเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะได้ต่อวัน ซึ่งมันขึ้นอยู่กับตัวนี้ครับ อย่างเช่นผมมีแรงขุด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ หารตัวนี้นะครับ หนึ่งหกสามหนึ่ง หนึ่งหกสามหนึ่ง แล้วก็คูณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือคูณ ศูนย์จุดศูนย์แปด ปุ๊บ ไอ้ตัวนี้มันอาจจะโชว์เท่านี้นะครับ แต่สิ่งที่ผมจะได้ออกมาก็คือ ผมจะได้ ศูนย์จุดศูนย์หกหก ต่อ ต่อวันนะครับ ซึ่ง ไอ้ราคาตัวนี้มันจะผันผวนนะครับ ยิ่งมีคนเคลมขายมาก มันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เราก็จะต้องเอาตัวแรงขุดของเราไปหาร ซึ่งถ้าในวันข้างหน้าผมเคลมขายอย่างเดียว หนึ่งสามห้าศูนย์ แล้วไอ้ตัว หนึ่ง บี เอ็น บี เท่ากับนะครับ มันเพิ่มขึ้น เป็น หนึ่งพันเก้าร้อย อย่างนี้ คูณ ศูนย์จุดศูนย์แปด ปุ๊บ ผมจะได้ ศูนย์จุดศูนย์ห้าหก ซึ่ง ก่อนหน้านี้ผมได้ ศูนย์จุดศูนย์หกหก ลดลงมานะครับ เพราะว่าเหมือนเป็นระบบที่สร้างขึ้นมาเพื่อกันการถอนอยู่ตลอดนะครับ ซึ่งตัวระบบนั้นนะครับ เขาได้แนะนำวิธีการที่ เอ่อ เราจะถอน หรือเล่นให้ตัวระบบนั้นมีระยะยาวนะครับ ก็คือ กลยุทธ์ที่เหมาะสมที่สุดคือการลงทุนซ้ำ หก ครั้งและสะสม หนึ่ง ครั้งทุกสัปดาห์ โดยการทบต้น เพื่อให้เรามีตัวขุดเพิ่มขึ้นและ ทำให้ เอ พี วาย เราแบบมากขึ้นนะครับ ก็คือ ในหนึ่งสัปดาห์ใช่ไหมครับ เราทบไป หก วัน และอีกหนึ่งวันเรามาถอนครับ ซึ่งหากเราทบ ซึ่งหากเราทบไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ไอ้ตัวขุดเราก็เพิ่มขึ้น ไอ้ตัว ไอ้ตัวนี้มันก็เพิ่มขึ้นเหมือนกัน แต่เราก็เพิ่มขึ้นตามมัน ซึ่งจะทำให้เราได้ รายได้แบบ ประมาณ เท่าเดิมครับ เพราะว่าเราก็ทบอยู่ แต่ระยะเวลาคืนทุนที่ดูๆใช่ไหมครับ ถ้าเราทบต้นตามที่เขาบอกไปประมาณหกวัน แล้วเคลมหนึ่งครั้งเราจะ ไปคืนทุนประมาณวันที่ยี่สิบแปดของเดือนนะครับ ซึ่งผมเอ่อลงมาประมาณ สิบ สิบวันแล้ว ทบมาเรื่อยๆ แล้วก็เติมซื้อเพิ่มยังไม่ได้ถอนเลย แล้วผมลืมบอก ถ้า นอกจากไอ้ตัวตัวนี้ที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันยังมีตัว แปดเปอร์เซ็นต์ นี้อีก ที่สามารถลดลงลดลงได้นะครับ ถ้าเรา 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 collect reward reward อย่างเดียวนะครับ โดยไม่มีการทบต้น ซึ่ง แปดเปอร์เซ็นต์ นี้อาจจะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยนะครับ เพื่อกันแบบไม่ให้คน เขาถอนมากเกินไปนะครับ ตัวระบบก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สามารถซื้อผ่าน บัตรเครดิตได้เลยนะครับ เปิดมาสิบกว่าวันแล้ว ความ ความเชื่อถือนะครับ มีการตรวจสอบ เค วาย ซี อยู่นะครับ แต่ว่า มันก็อยู่ที่ตัวเรานะครับ ไม่ใช่คลิปชวนแนะนำการลงทุนนะครับ อยากมาแบ่งปัน แบ่งปัน มีเอ่อ docu มีตารางคำนวณอยู่นะครับ แต่ว่าผมก็ว่ามันสุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวนี้ ตัวนี้ครับ เพราะว่ามันผันผวน เอาตามนี้ไม่ได้หรอกผมว่า Contact Contact มีให้เช็ค มีให้เช็คหมดนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ เขาล็อกหมด เขาแบบละเอียดอยู่ครับ เหมือนช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ ช่วงดีในการที่จะเข้านะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ครบสัปดาห์ที่สองของการเปิด เปิดตัวมานะครับ ทำให้แบบ คน คนขายเยอะในช่วงนี้นะครับ แล้วไอ้ราคาหนึ่ง หนึ่ง BNB เท่ากับนี้มันเพิ่มขึ้น ทำให้เวลาเราซื้อ เราซื้อ จะทำให้เรามีตัวขุดเยอะขึ้นเฟสสอง เป้า ห้าร้อย บวกก็ตอนนี้ก็ พันสามร้อย แล้วนะครับ ถือว่าเร็วอยู่นะครับ แต่รอดูนะครับ ตัวเกม ตัวไม่ใช่ตัวเกม ตัวแอปนี้ก็คงมีเท่านี้แหละครับ เป็นคลิปแรกของผมนะครับ พูดติดขัดก็ขอโทษด้วยครับของผมเพิ่งซื้อเพิ่มเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาแค่ชั่วโมงละ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง กว่านิดๆนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สาม แล้ว เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังอีกครั้งนะครับ ว่าจะเป็นยังไง น่าจะได้หลายเดือนอยู่นะครับ ตัวแอปนี้ ขอบคุณครับ